มาที่วงการมวยบ้างค่ะ เพชรโกศลกลายเป็นแชมป์มวยโลกคนที่
อืม
ห้าสิบ ของไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากเอาชนะคะแนนคู่ชกชาวฟิลิปปินส์
ครับเพชรโกศลกรีนซิดะกรีนซิดะนี่เป็นชื่อค่ายนะ
ค่ะ
นี่เป็นแชมป์มวยโลกมวยสากลของไทยคนที่ห้าสิบอย่างเป็นทางการมวยในวงการมวยโลกเนี่ยเรื่องของมวยสากลอาชีพของไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างเงียบนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะได้เพชรโกศลเป็นแชมป์เนี่ยแชมป์โลกคนสุดท้ายของเราก่อนหน้านี้ที่เสียไปเนี่ยก็คือน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ
อืม
ชกเจอนักชกจากฟิลิปปินส์นะครับก็คือคริสเตียนอาราเนตาจริงๆเพชรโกศลโดนนับก่อนด้วยนะ
ค่ะ
ในยกสาม
ใช่ นี่เป็นศึกมวยสากลอาชีพโลกที่สังเวียนโอตะเยเนอรัลยิมเนเซียมกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นการชิงแชมป์ในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ ไอ บี เอฟ ที่ว่างระหว่างคริสเตียนอาราเนตารองแชมป์อันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์พบกับเพชรโกศลกรินซึดะรองแชมป์อันดับสองชาวไทย
โอ้โห ครับสถิติก่อนชกไฟต์นี้ในทางเพชรโกศลอายุ ยี่สิบห้า ปีดีกรีเป็นแชมป์ โอ พี บี เอฟ สหพันธ์มวยภาคตะวันออกและแปซิฟิกสถิติการชกชนะ สามสิบแปด แพ้ หนึ่ง ชนะน็อก สามสิบสี่ นะครับส่วนคู่ชกเขานักชกชาวฟิลิปปินส์เนี่ยมีสถิติชนะ ยี่สิบห้า แพ้ สอง ชนะน็อก ยี่สิบ คือเพชรโกศลเนี่ยอายุน้อยกว่าอายุ ยี่สิบห้า นะครับส่วนนักชกฟิลิปปินส์อายุ สามสิบ แล้วก็ต้องวัดกันที่คะแนน
ค่ะ อืม
อืม
ก็ผลการชกก็ปรากฏว่าตลอดการชก สิบสอง ยก เพชรโกศลทำได้ดีกว่าค่ะ ก็แต่ว่ามาโดนพลาดโดนนับในยกที่สาม แต่ก็อาศัยความเร็วแล้วก็ชั้นเชิงที่เหนือกว่า ดักออกหมัดเข้าเป้าจนเอาชนะคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์นะคะ หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ และ หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ
ครับ
เฉือนเอาชนะเลยนะคะ แล้วก็คว้าเข็มขัดแชมป์จูเนียร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ ไอ บี เอฟ มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ กลายเป็นแชมป์มวยโลกคนที่ ห้าสิบ ของไทยค่ะ
โอ้โหดูนี่ร้องไห้เหมือนกันนะสุดๆแล้วนะครับ
อืม
ในช่วงการชกก็โดนนับไปก่อนด้วยเสียเปรียบก็ต้องมาเร่งนะโอ้และสุดท้ายชนะแบบไม่เอกฉันท์เชื่อว่าน่าจะมีรีแมตช์แน่นอนเพราะว่ามันค่อนข้างสูสี
ค่ะ อืม ค่ะ สูสีมากค่ะ
เราโดนนับก่อนด้วยนะครับก็ห่างหายไปนานนะสำหรับมวยสากลอาชีพในการเป็นแชมป์สำหรับนักชกไทย